สวัสดีผู้เล่นชาว Ragnarok ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Classic แล้วตอนนี้ทางเพจเกม Ragnarok M Classic ก็ได้ประกาศวันเปิดเกมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ เวลา 10 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ จะมีอะไรที่เราควรรู้บ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยนะครับ
สำหรับใครที่สนใจเติมเกม Ragnarok M Classic แบบถูกประหยัดรวดเร็วก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไว้ด้วยนะครับ สามารถเติมได้ด้วย UID ผ่านเว็บไซต์หรือว่าเติมผ่านทีมงานที่ Line และก็ Facebook ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ด GGCH เป็นการ support streamer ด้วยนะครับ
โดยตัวเกมก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับ ก็คือจะเปิดให้บริการวันที่ 14 กุมภาพันธ์เวลา 10 โมงเช้า ซึ่งวันที่ 14 กุมภาพันธ์ก็เป็นวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับ ใครที่นัดสาวไว้หรือว่ามีแฟนเนี่ยก็ตกลงเวลากันดีๆนะครับ แล้วก็วันที่ 14 กุมภาพันธ์ก็เป็นวันศุกร์ซะด้วยนะครับ ใครที่จะลางานแล้วก็เล่นยาวๆศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยเนี่ยก็อาจจะลางานได้ด้วยในช่วงนี้ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ เนื่องจากว่าเกมมันเปิดวันศุกร์นะครับ ซึ่งมันใกล้จะรีสัปดาห์แล้ว มีอะไรบ้างที่เราควรรู้นะครับ อันแรกก็คือ quest รายสัปดาห์นะครับ ซึ่ง quest รายวันเนี่ยคงไม่ได้มีอะไรมากนัก เนื่องจากว่าก็ได้ทำกันครบทุกวันอยู่แล้ว แต่ quest รายสัปดาห์นี้นะครับ มันจะมีเวลาแค่ 3 วันเท่านั้น ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่เราจะได้ทำ quest ให้มันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ หลายๆ dungeon รายสัปดาห์มันจะได้ตัวเหรียญฟ้าเอาไปแลกของต่างๆได้นะครับ แล้วก็ในบาง dungeon เนี่ยก็จะได้ตัวของเฟืองทอง ได้ตัวของเหรียญ Eden Coin หรือว่าได้ตัวของหีบต่างๆนะครับ และด้วยระบบ dungeon ที่ยิ่งตัวละครมีเลเวลสูงก็ยิ่งได้ EP จาก dungeon มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เลยจะแนะนำให้ดอง stamina ลงดันไว้นะครับ แล้วก็ค่อยไปใช้ในวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งเราอาจจะใช้ stamina มาลง dungeon ต่างๆ เช่นดันเค้กนะครับ ที่เราจะลงได้แค่ 7 ครั้งต่อสัปดาห์ หรือว่าลง dungeon โกลาหลที่เป็นบอส MVP กับมินินะครับ MVP สามารถลงได้ 5 ครั้งต่อสัปดาห์ แล้วก็มินิลงได้ 10 ครั้งต่อสัปดาห์ แล้วก็การลง100ชั้นเนี่ยก็พยายามลงให้ได้สูงที่สุดในสัปดาห์นั้นๆนะครับ และเนื่องจากว่ามีเวลาแค่ 3 วันก่อนรีสัปดาห์นี้นะครับ ก็เลยอาจจะทำให้บางคนเนี่ยผ่านได้จำนวนชั้นไม่ได้เยอะมากนักในสัปดาห์แรกนะครับ แล้วก็ dungeon Oracle นะครับที่จะลงได้แค่สัปดาห์ละ 20 ครั้ง ซึ่งแต่ละสัปดาห์ก็ควรลงให้ผ่านด้วยเพราะว่าจะได้ตัวของโนแลนเอาไปสุ่มการ์ดบอสได้นะครับ แล้วก็ dungeon Corridor นะครับที่ลงได้ครั้งเดียวต่อสัปดาห์ ซึ่งมันจะได้รางวัลเป็น Holy Emblem อันนี้ด้วยนะครับ สามารถนำมาแลกของต่างๆได้ วิธีการใช้เหรียญก็คือเข้าไปที่กระเป๋าแล้วเลือกแท็บที่ 2 ด้านขวานะครับ แล้วก็กดไปที่ Holy Emblem เราจะแลกของต่างๆได้จำกัดชิ้นต่อสัปดาห์นะครับ อย่างเช่นในสัปดาห์แรกๆนี่นะครับ เราก็น่าจะแลกเฟืองหรือว่าแลก Valkyrie Gift ที่เป็นแต้มกิลกัน เฟืองก็แลกได้แค่ 20 อันต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับ หรือว่าจะแลกตัวของ Valkyrie Gift เนี่ยที่ได้ตัวของแต้ม Contribution ก็จะแลกได้แค่ 20 อันต่อสัปดาห์เท่านั้น ดังนั้นสรุปแล้วนะครับ ลง Corridor ผ่านเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนำแต้มมาแลกด้วยนะครับ แล้วก็รีบหากิลเข้านะครับ แล้วก็ไปลง dungeon Valhalla Remain มันจะได้ตัวของแต้มกิลแล้วก็เฟืองทองเอาไปอัพระบบ rune ได้นะครับ ระบบ rune จะปลดล็อกตอนที่ตัวละครมี base level ประมาณ 50 นะครับ ส่วนการเข้ากิลเนี่ยสามารถเข้าร่วมกิลได้ตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดเลย แล้วก็ dungeon Thanatos Tower ครับที่ลงได้แค่ครั้งเดียวต่อสัปดาห์ แต่การที่เราลงในสัปดาห์แรกก็น่าจะยากนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามันมีเวลาแค่ 3 วันที่เราได้อัพตัวละคร แล้วก็พวก dungeon อื่นอย่างเช่น museum เนี่ยถ้าเกิดลงได้ก็ลงไปเลยนะครับสำหรับสัปดาห์แรก ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือในสัปดาห์แรกควรลงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ก็คือวันอาทิตย์นะครับเราจะได้มีเวลาอัพตัวละครให้เก่งที่สุดก่อนแล้วก็จะได้เก็บ stamina มาลงดันในช่วงนี้ อีกหนึ่งเรื่องก็คือ Adventure Log หรือที่เราเรียกกันก็คือ Pass นะครับ การเก็บ Level Pass นี่นะครับเราจะมีเวลาเก็บ Level เพียงแค่ 15 วันเท่านั้น ก็คือวันที่ 14 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่เติม Pass ช่อง 2 ช่อง 3 เพิ่มเติมเข้ามาหรือว่าไม่ได้เติม Pass นี่นะครับก็ควรเร่งเก็บเลเวลของ Pass เนี่ยให้มันเวลสูงที่สุดด้วย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับเราสามารถ purchase level ก็คือสามารถซื้อเลเวลของ Pass ได้ แต่ว่ามันจะเสียตังค์เลเวลละ 1 ล้าน zeny นะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปซื้อนะครับ ไปเน้นเดิน quest ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ซึ่ง quest ใน Pass ก็จะมีทั้ง quest รายวันแล้วก็ quest รายสัปดาห์ด้วยนะครับ อย่าลืมโฟกัสไปที่ quest รายสัปดาห์ด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันมีเวลาแค่ 3 วันในสัปดาห์แรกเท่านั้นที่เราจะได้ทำ quest รายสัปดาห์ให้เสร็จ ตัวอย่าง quest pass รายสัปดาห์ก็จะมีได้รับการ์ด1ใบ กำจัด mini boss ทั้งหมด 5 ตัว กำจัด MVP ทั้งหมด 5 ตัว แล้วก็กำจัด monster ทั่วๆไป 3,000 ถึง 8,000 ตัวนะครับ แล้วก็มี quest craft หมวก 1 ชิ้น แล้วก็แปลงโฉมนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร ใครทราบก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เรื่องต่อมาก็คือ skin จำกัดเวลาที่กลางเมืองพอนเทล่านะครับ ก็คือเราจะคุยกับ NPC หัวชมพูคนนี้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง skin จำกัดเวลาในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ แล้วเกมเปิดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ นั่นแปลว่าในวันที่ 14 ก็ควรรีบมาดูของที่มันขายนะครับ ว่ามีของที่ตรงสายอาชีพเราไหม ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดวันที่ 14 มันขายของตามหน้าจอแบบนี้ ก็จะมีตัวของ Star Love Song ที่ได้ค่า Ignore Defense เมื่ออาชีพที่อยากได้ค่า Ignore Defense เนี่ยก็ต้องรีบซื้อในวันนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้มันจะรีของ skin จำกัดเวลาเป็นของเซตใหม่แล้วนะครับ โดยเฉพาะในวันแรกที่เกมเปิดหลายคนก็น่าจะรีบมาดูก่อน เพราะว่าบางคนอยากได้หมวก Snow Boy เอาไว้เพิ่มค่า EXP ต่างๆจากการฟาร์ม monster นะครับ รวมถึงหมวก Snow Boy ก็มีค่า Real Damage ที่ทำให้สร้าง damage ต่อ monster ได้ค่อนข้างแรงด้วยในช่วงต้นเกมนะครับ เรื่องต่อมาก็คือก่อนรีสัปดาห์นะครับ วิ่งมาที่กลางพอนเทล่าแล้วก็อย่าลืมมาแลกของกับ Honorary Merchant นะครับ เราสามารถใช้แต้ม Honor Proof เนี่ยมาแลกของต่างๆ ได้จำกัดชิ้นต่อสัปดาห์ด้วยนะครับ โดยเฉพาะพวกเฟืองกิลหรือว่าตัวของแต้ม Contribution เนี่ยที่ต้องใช้เยอะมากในช่วงต้นเกมนะครับ ก็รีบมาแลกก่อนเลย และอย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิปก็คืออย่าลืมดอง stamina ลงดันในช่วงต้นเกมนะครับ เราสามารถดอง stamina ลงดันได้วันละ 150 นาที แล้วก็ดองได้สูงสุด 480 นาทีนะครับ และถ้าใครผ่าน quest ตรง achievement สมุดตรงนี้นะครับ และสามารถรับตัว stamina ลงดันได้ stamina ที่รับจากหน้านี้มันจะไม่ได้เป็นขวดเข้าไปที่กระเป๋าเรานะครับ มันจะเข้าไปที่ stamina ลงดันของเราเลย ดังนั้นถ้าเกิดในช่วงต้นเกมเราทำ achievement จนผ่านแล้ว และสามารถกดรับรางวัลได้ ก็อย่าเพิ่งไปกดรับนะครับ เราจะเก็บดองไว้ก่อน ค่อยไปกดรับแล้วก็ใช้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ก็คือวันอาทิตย์นะครับ หรือว่าจะเก็บไว้ใช้ตอนเลเวล 80 ขึ้นไปก็ได้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดเราไม่กดรับ stamina ลงดันแล้วข้ามไปกดรับขวด job 16 ขวดในหน้านี้ก่อนได้ไหมก็คือกดได้นะครับเผื่อใครจะเร่ง job ในช่วงที่เปลี่ยนคลาส2หรือเปลี่ยน high class เนี่ยก็สามารถข้ามมารับขวดเหล่านี้ก่อนได้นะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าเช็คก่อนที่เราจะเริ่มฟาร์ม monster ในวันแรกที่เกมเปิดก็คือ มาเช็คก่อนว่าเราฟาร์ม monster ได้สูงสุดกี่เลเวลนะครับ เข้ามาเช็คที่หน้าข้อมูลตัวละครแล้วกดเครื่องหมายตกใจนะครับ แล้วก็ดูที่ข้อ 9 ถ้าปกติเราจะฟาร์มกับ monster ที่เวลมากกว่าเราได้สูงสุด 40 เลเวล แต่ในปัจจุบันนี้นะครับที่เซิร์ฟเวอร์จีนมีการปรับให้เราสามารถฟาร์มกับ monster ได้สูงสุดแค่ 30 เลเวลเท่านั้น ซึ่งในวันที่ผมทำคลิปเนี่ย Official ยังไม่ประกาศนะครับว่าจะฟาร์มได้สูงสุดกี่เลเวล ดังนั้นก็มาเช็คก่อนนะครับ อีกหนึ่งเรื่องก็คือระบบ Stamina Farm Mon นะครับที่มีข่าวมาว่าจะมีระบบเปิดปิด Stamina Farm Monster ได้นะครับ ดังนั้นถ้าสมมติว่าในช่วงที่เกมเปิดมีระบบนี้เข้ามานะครับ ตอนที่เราเดิน quest ก็ปิดระบบ Stamina ด้วย แล้วก็ค่อยเปิดใช้ตอนที่เราเริ่มฟาร์ม monster นะครับ และสำหรับใครที่เติมเงินในช่วง Closed Beta ก็จะมีโปรโมชั่นที่จะคืนมาคูณ2คูณ 1.5 ในช่วงที่เกมเปิดจริงใช่ไหมครับ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอที่เราได้เติมไว้ในช่วง Closed Beta ด้วย เดี๋ยวตอนที่เกมเปิดจริงแล้วบังเอิญ error ได้เงินไม่ครบขึ้นมานี่นะครับ เราจะได้มีหลักฐานเอาไว้แจ้งกับพนักงานได้นะครับ แล้วก็วันที่เกมเปิดจริงก็น่าจะมีโค้ดต่างๆมาให้เราเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดสตรีมเมอร์หรือว่าโค้ดจาก Discord ของเกม Ragnarok M Classic และนี่ก็เป็นเรื่องน่ารู้ก่อนที่เกมจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ